สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้พบกับแคทมี่ channel นะคะ เดียดเดียดพี่น้องค่ะ คือเก่าคือเดิมนะคะ เมื่อนี้กะ เป็นวัน ที่ ยี่สิบเก้า ตุลาคมนะคะ ครบรอบวันเกิดของแคทมี่นะคะ กะ เอ่อ เมื่อนี้กะ สิไปทำบุญวันเกิดนะคะ จังสีโง่เขาบ้านพักนะพี่น้อง กะ วันนี้เราจะไปทำบุญวันเกิดกันที่ กะนิมิตฝันเห็นเพิ่นมาหลายเป็นอาทิตย์ต่อกันละพี่น้องก็เลยได้ไปอีดีซัมสะดอกนะนะคะ กะสิไปวัดภูยอดรวยนะคะอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ไปไหว้ สักการะ เจ้าปู่องค์ดำ นะคะ แสนสิริจันทาเจ้าปู่องค์ดำแสนสิริจันทาซึ่งเป็นพญานาคองค์ดำนะคะ อยู่ กายรูปสังขารเพิ่น เป็นรูปปั้นอยู่ที่วัดภูยอดรวยอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะคะ วันนี้ก็เดี๋ยวจะออกกันแต่เช้าเลยนะคะ เพราะว่าตอนบ่ายแก่ๆแค่แค่มีกสิเดโค้งจากอุบลกลับไปเรื่องนกท่าไปซ้อมอยู่บ้านพักนะคะเพราะว่ามื้ออื่นไลฟ์สดรอบที่ ยี่สิบแปด นะคะ โอเคค่ะ ไปกันเลยจ้ะโกโก้
ไปคือว่าตรงไป ตรงไปแล้ว
อีกสองร้อยเมตรเลี้ยวขวา
โอ้ เนี่ยนะคะ ตอนเฮาก็สิจอดจอดอยู่วัดเด้อพี่น้องแล้วเฮาก็สิขึ้นรถมาอีกเทื่อนึงเป็นคล้ายๆกับ ไปเขาคิชฌกูฏนะคะ คือจะมีรถ ที่เพิ่นชำนาญทางแล้วก็เพิ่นจะไม่ให้รถส่วนตัวขึ้นไปนะคะ เพราะว่ามันสิอังกันพี่น้อง นะคะ เราต้องมีรถ โดยสารรับส่งนะคะ ขึ้นไปบนยอดภูอีกครั้งหนึ่ง อันนี้ญาติธรรมคุณพ่อคุณแม่เพิ่นกับพี่น้องนั่งทั้งหลังรถกระบะนะคะ บ่ศรัทธามาบ่ฮอดเด้ค่ะ เพราะว่าบ่ไกลแล้วก็บ่ง่าย อืมบ่มีบุญก็มาบ่ฮอดคือกัน อืมก็ได้ตนผู้เฒ่าเลย
ตรงไหนนะ
มันเป็นหัวอะไรตั้งไปเลย
อ่าอยู่ฝั่งนี้มาถ่ายรูป
ค่ะตอนนี้เราก็ไหว้สักการะ เจ้าปู่องค์ดำกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเดี๋ยวเราจะเดินทางไปที่รถเพราะว่าเฮ้าฝากลำย่องไว้กับไอโชเฟอร์รถค่ะ รถเพิ่นสิออกเป็นคิวเป็นคิวนะคะเดี๋ยวสิบ่ท่านลำย่องพี่น้องเดี๋ยวลำย่องสิลงลำย่องจะลงไปจากเขาก่อนนะคะตอนนี้ก็ ไหว้เสร็จแล้วนะคะตามคำบอกกล่าวตามคำนิมิตความฝันที่ฝันเกี่ยวกับองค์ปู่มาประมาณเจ็ดหมื่นเจ็ดคืนนะคะวันนี้ก็ตรงกับวันเกิดพอดี ก็ได้มาสมประสงค์มากราบสักการะไหว้ตาม จิตศรัทธาไหว้ตามความเชื่อไหว้ตามนิมิตนะคะวันนี้มาหอดมาถึงทางมาย่างลำบากมากแต่เราก็มาถึงนะคะพี่น้องค่ะ วันนี้ดีใจแม่มาแล้วแม่มาแล้วดีใจดีใจโอ้ ฝากอายเพื่อนหน่อยค่ะพี่น้องค่ะนั่งลำย่องขึ้นไปบ่ได้นะคะโอ้ดีใจดีใจแม่มาแม่มา ค่ะตอนนี้ก็รอขึ้นรถนะคะรออัน รอพี่รอน้องไหวแล้วอีกจักสามสี่ท่านนะคะก็สิได้หอดคิวเฮ้าลงนะคะเพราะว่าเขาจะมีคิวของเพิ่นนะคะ ขึ้นลงขึ้นลงก็ ก็คล้ายๆเขาคิชกูฏนะคะเหมือนที่แคทมี่บอกไว้คือเราไม่สามารถเขาไม่ให้เอารถส่วนตัวขึ้นมาเองนะคะเพราะว่าเป็นสถานที่เขตอภัยทานแล้วก็เป็นป่าเดี๋ยวเอ่อมันสิมีขยะหลายแล้วก็มลพิษแล้วก็หนึ่งหมองจอดรถมันมันบ่มีพี่น้องนะคะมันจะเยอะเกินไปเนาะ นะคะเพิ่นก็ มากันตามคิวตามคิวเดี๋ยวเราไหว้เสร็จแล้วเราก็รอ รอเอ่อคนเต็มรถนะคะก็จะได้ทำการลงเขานะคะ จ้าตอนนี้เรากำลังนั่งรถโดยสารนะคะลงเขากันแล้วนะคะลำยองก็มากับแม่จ๋า นี่นะคะลำยองก็ได้บุญคือกันนะพี่น้องเป็นหมาที่มีบุญแห้งไปชั่วโมง ไปทุกที่ที่แม่จ๋าไปนะคะ
ค่ะตอนนี้ก็มาถึงบ้านพักแล้วนะคะต้องขออภัยด้วยนะคะถ้าเกิดว่าให้ให้ฟังเสียงจริงไม่ได้นะคะเพราะว่าเป็นการซ้อมแล้วก็บางเพลงจะมีลิขสิทธิ์นะคะซึ่งซึ่งไม่สามารถปล่อยเสียงเพลงได้ก็ต้องขออภัยด้วยนะคะตอนนี้ก็เป็นการซ้อมค่ะไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ได้ดูด้วยนะคะ อันนี้น้องวินเนอร์ก็ซ้อมเพลงอยู่เราก็จะรวมตัวกันประมาณนี้นะคะ ก็มีน้องน้ำตาลน้องเคสหลานคุณแพรวพราวน้องโกกินะคะน้องผู้ใหญ่บ้านพี่หมีก็มาแล้วนะคะก็เหลือน้องแคมป์นะคะเหลือน้องแคมป์เพราะว่าน้องแคมป์จะต้องมา พร้อมกับคุณแม่คิงนะคะเพื่อจะไปและกลับพร้อมกันเพราะว่าหนทางค่อนข้างอันตรายนะคะน้องแคมป์จะได้มาช้าสักนิดนึงนะคะไม่ว่ากันนะคะ เอฟ ซี เนาะ ส่วนอันนี้คุณแม่ก็กำลังนั่งเขียนสคริปต์นะคะ นั่งเขียนสคริปต์แล้วก็อนุมัติช่วยทีมแอดมินนะคะ แพรวพราวก็ไม่ได้พักเลยนะคะพี่น้องค่ะ คือนางต้องดูสคริปต์ นางต้องดูวางตัวแสดง วางนักแสดง วางเพลง จัดสคริปต์นะคะ คือก็แทบไม่ได้หลับไม่ได้นอนกันเลยไลฟ์สดแต่ละครั้งนะคะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศการซ้อม สามสาวของเราก็เริ่มเก่งขึ้นแล้วนะคะ เริ่มแสดงออกมากขึ้น ก็ยังไงก็ให้โอกาสน้องๆด้วยนะคะ น้องๆยังเป็นน้องใหม่แล้วก็กำลังฝึกหัดกันอยู่ ก็จะพยายามปรับปรุงต่อๆไปนะคะ น้องน้ำตาลกำลังซ้อมกับน้องเค้กนะคะ นี่ก็เป็นบรรยากาศหน้าเวทีนะคะ บอสบิ๊กและบอสเพรวกับแม่ยุ้ยก็จะมานั่งดูการแสดงหน้าเวทีนะคะ เพื่อบอก blocking แดนเซอร์นักร้องนักดนตรี แคทมี่ซ้อมเสร็จแล้วก็มานั่งโซเลกันนะคะ มานั่งคุยงานกันก็ ทานมะม่วงน้ำปลาหวานค่ะ นะคะ แพรวพราวก็อนุมัติไปด้วย น้องเอก็อนุมัติไปด้วยนะคะ ก็ไลฟ์สดให้ เอฟ ซี ได้ดูพูดคุยกันไปด้วยค่ะ ก็เป็นบรรยากาศครอบครัว อยู่กันแบบพี่แบบน้องนะคะ ก็อบอุ่นดีค่ะ บ้านแสงทองฟินแลนด์ของเรา กินบักม่วงส้มพี่น้องบักม่วงเฮิมน้ำปลาหวาน อันนี้ก็กำลังซ้อมกันนะคะ ก็แลดูเด็กๆมีความสุขนะคะ โกกิน้ำตาล ทุกๆคนก็มาครบกันแล้วนะคะ น้องวินเนอร์ น้องแคมป์ พี่หนิง น้องเตยนะคะ ส่วนด้านเด็กๆนะคะ น้องเขาก็จะมีความน่ารักมุ้งมิ้งมุ้งมิ้งเป็นธรรมชาติของเขานะคะ เวลาซ้อม อ่าสิ่งไหนที่มันยังไม่ดียังไม่โอเคแล้วก็จะค่อยๆบอกน้องนะคะ คือเราจะไม่ได้ดุมากมายอะไร เพราะว่าเดี๋ยวเขาจะกดดันและไม่เป็นธรรมชาตินะคะ ก็ค่อยเป็นค่อยไปค่ะบ่มีไผเก่งมาแต่เกิดพี่น้องนะคะ น้องๆก็ดีขึ้นเรื่อยๆเรื่อยๆอยู่นะคะ อันนี้ก็เป็นน้องโกกินะคะ น้องผู้ใหญ่บ้านนะคะ แคทมี่ก็ค่อนข้างจะสนิทกันกับน้อง เพราะว่าเรานอนห้องเดียวกันนะคะ อยู่ด้วยกันตลอดนะคะ เวลาอยู่บ้านพัก นี่ก็เป็นผู้ใหญ่บ้านนะคะ กับแพรวพราว คุณพ่อกับคุณแม่ กำลังซ้อมกลอนลำนะคะ ออกลีลาดนาฏศิลป์พนอ้าวผู้ผัวเป็นผู้ล่ำผู้เมียเป็นผู้เดาพี่น้อง
จะเอจะเอพี่น้องข่อยดันดนกลับมาบ้าน กลับมาพนมไพรนะคะ จากบ้านพักแพรวพราวตอนนี้ก็เป็นเวลาตีหนึ่งตีหนึ่งนิดๆแล้ว นะจ๊ะค่ะกลับมาบ้านเพราะว่ามื้ออื่นข่อยจะต้องพาแม่ข่อยไปเฮ็ดธุระอยู่ละเอียด เออ นะจ๊ะ แล้วบัดตอนเที่ยงจะสิได้กลับเข้าบ้านพัก นะคะ นัดสอบกันบ่ายโมง บัดมื้ออื่นช่วงเช้าข่อยมี ข่อยมีพาแม่ไปธุระก็เลยต้องกลับมาบ้านพี่น้องจะว่าแต่ละมื้อข่อยเฮ็ดหยังแหน่ข่อยบ่ได้ ข่อยบ่ได้อยู่บ่ได้เซาเอออยู่บ้านข้อยก็เฮ็ดหมูฝอยเฮ็ดน้ำพริกกอกหมูขายของออนไลน์แพ็คของส่งของ เออ ซ้อมเพลงเรียนกลับมาซ้อมไปเฮ็ดบุญแหน่ไปซอยคนแหน่หมู่บ้านก็จมน้ำแต่ว่าบ่ได้ไปหมู่บ้านได้จมน้ำประมาณหกทุ่มแต่ว่า ข่อยบ่ได้ไปให้เด็กน้อยไปเพราะว่าหยังติเพราะว่ายามมื้อเช้ามื้อนี้คือข่อยต้องไปไหว้พระอยู่เอ่อไหว้องค์ปู่องค์ดำอยู่ศรีเมืองใหม่บัดขับรถบ่ได้สิตายแล้วก็สิเสียงบ่มีนี่ล่ะ เออมันก็คันไปซอยคนคันไปลงน้ำจังซี่มันก็สิบ่ได้นอนมันก็สิตายนั่นนะก็เลยให้เด็กน้อยไปนะคะช่วงเช้าก็หาศพเจอแล้วนะคะอยู่ที่อำเภอสุวรรณภูมิจังหวัดร้อยเอ็ด บัด นี่ก็ซ้อมแล้วบ่หันได้ละซ้อมซ้อมแล้วก็ขี่รถกลับมาค่ะมานอนบ้าน พาแม่ไปธุระมื้ออื่นเช้าแล้วก็ตีรถกลับไปใหม่เล่นแล้วก็ตีรถกลับมาใหม่เออ ก็ม่วนดีนะคะชีวิตมีรสชาติค่ะยังไงคลิปนี้นะคะเอาไว้ส่ำนี้เนาะฝากไว้กำลังใจให้แคทมี่แล้วก็พี่น้องบ้านแสงทองฟินแลนด์นะคะอย่าถิ่มอย่าบานให้ตาไหลได้พี่น้องเด้อเดินทางมาถึงรอบที่ยี่สิบแปดแล้วนะคะฝากไว้ในว่าบอกกำลังใจพี่น้องนะคะผู้ใดเพิ่นได้ซื้อตั๋วนะคะซื้อบัตรจองตั๋วได้เลยนะคะมีเซอร์ไพรส์ทุกรอบความมันความสนุกเต็มที่ทุกรอบแน่นอนนะคะบ่ได้เสียชื่อเสียเสียงแน่นอนพี่น้องเบิ่งแต่ละ อี พี แต่ละ อี พี กะ มวลที่ห้าปาร์ตี้คือเก่าคือเดิมนะคะ ฝากด้วยนะคะสำหรับพี่น้อง เอฟ ซี แฟนคลับทุกท่านสำหรับคลิปนี้เอาไว้สำหรับก็ได้พี่น้องเด้อข่อยกินข้าวแล้ว ข่อยเมื่อบัตรก่อนนะคะ โอเคนะ บ๊ายบาย